ช่วงเป็นแนวทางนะครับแต่ว่าเราจะมาแตกต่างจากเดิมเนื่องจากว่าเอาง่ายๆอย่าหาทำว่ากันอย่างนี้เลย เนื่องจากอันนี้ทุกคลิปผมบอกก่อนนะครับว่าผมอัดมาและผมค่อยพูดทีหลังเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอในเกมแบบไหนเมื่อไหร่ยังไงดังนั้นก็เลยขออัดไว้ก่อนเลยทำแบบสดๆไม่ได้แต่เอามาให้ดูว่าเป็นยังไงมาพูดไปเยอะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันมีข้อผิดพลาดจากคลิปที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อวานยังไงแบบไหนบ้างเดี๋ยวรอดูนะครับอันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะโดยเบื้องต้นเนี่ยผมก็มาเอาธงจริงๆเนี่ยจะไปธง3เนาะแต่ว่ามันไม่ทันคิงดังนั้นก็เลยต้องอยู่ธงนี้จากนั้นก็เนี่ยเล่นคิงตามปกติแหละครับกันธงไม่มีอะไรเลยตอนต้นเกมไม่มีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดพีคอันเนี้ยที่ผมต้องการจะบอกอยากให้เห็นอ่ะครั้งแรกแล้วเห็นป่ะแชงมาช่วย ชัดเจนแล้วนะจริงๆแชงควรไปที่อื่นไม่ต้องช่วยก็ได้ อันนี้คือประเด็นแรกแล้วนะผมรู้ว่าเขาจะมาฆ่าแหละแต่มันไม่ได้จำเป็นเนาะอันดับต่อมาโซโล เห็นไหมโซโลมาเล่นกับคิง ชัดเจนป่ะจริงๆโซโลต้องไปเล่นกับแชงเห็นป่ะและแชงอ่ะต้องไปบวกเลยเพราะว่ามีเปลอสมีคิงเห็นป่ะคือแชงไปเล่นคิงก็ได้สุดท้ายตายชัดเจนป่ะดังนั้นผมเลยไปไหนไม่ได้เลยมันเป็นความอึดอัดของสายโล่ น่าจะเข้าใจความหมายกันใช่ไหมครับอึดอัดของสายโล่ก็คือ จะบวกกูก็ไปไม่ได้เคลียร์ป่ะเพราะว่าสายวิ่งอ่ะแม่งไม่ไปแล้วดูต่อนะอันดับต่อมาจะเป็นยังไงนะอันนี้รอดูได้เลยนะ พอหลังจากทุกคนมาอยู่หน้าธงคือผมกันธงอยู่คนเดียวได้ใช่ป่ะ เดี๋ยวคุณเห็นอะไรไหม ชัดปะ คิงทำอะไรเห็นไหม ชัดไหมเนี่ยและโดนอย่างเงี้ยแทนที่ตัวเองจะไปดึงธงป่ะเนี่ยแต่ดูคิงฝั่งนู้นไปดึงธงต่อ รู้คือเขารู้ว่าเขาเล่นกับเราไม่ได้ใช่ป่ะก็เลยไปอ่ะแต่ดูคิง ชัดไหมนะทีนี้ผมเลยบอกให้ชิงสมบัติเสือกตาย ครับช่วยกูได้เยอะเลย อ่ะอันดับต่อมาอันนี้เห็นแล้วนะคิงนะประเด็นนะแล้วก็ในส่วนของแชงดันมาช่วย และโซโลแทนที่จะไปตี แชงไม่ตีมาช่วยผมตี ชัดเจนนะครับอ่ะอย่างตอนนี้โซโลเขาไล่กับโซโลอยู่แล้วผมก็ไปดึงธงนู้นเลยเพราะรู้ว่า1นาทีสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่ได้ธงก็คือแพ้ หลบเห็นป่ะสุดท้ายผมก็ดึงไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครช่วยแล้วดูนะโซโลแม่งยังไปเล่นกับโซโล ชัดป่ะโซโลเล่นกับโซโลนะโซโลไม่เล่นกับแชงนะ อ่ะตอนนี้ฮาคุบะเนี่ยถือว่าเป็นงานถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าฮาคุบะเขาจะไปดึงธง เห็นป่ะแต่ทีนี้ผมก็ต้องเล่นวิ่งเพราะว่ามันไม่มีคนกันแล้วไง ฮาคุบะไปธงหน้าบ้านผมก็มาธงกลางคือแยกกันไป ทีนี้ก็เลยเป็นจุดลุ้นนะครับว่าฮาคุบะไหวไหมแต่แน่นอนว่าไม่ไหวอยู่แล้วเพราะว่าเจอเปลอสด้วยยังไงก็ตายนะครับเนี่ยแล้วผมเจอแชงผมก็ไม่ไหวไง เห็นป่ะเนี่ยและแชงดูดิเนี่ยอันนี้คือผมพยายามช่วยแล้วจะได้ดึงธงนะ เนี่ยอันนี้คือช่วยแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะเห็นป่ะเพราะว่ามีคิงมีอะไรมาเติมนั่นเองจากที่คลิปลงไปเมื่อวานเลยมีอะไรผิดแปลกจากที่พูดไปไหมเอ่ยไม่มีครับแต่รอบนี้คือเป็นคลิปมาให้ดู อันนี้ชัดเจนนะคลิปแรกชัดเจนนะ มาต่อมาเลยนะครับในอันดับเกมที่2อันนี้เป็นเช่นเดิมแต่เป็นคนละกรณีอ่ะอย่างแรกก่อนผมเล่นสายโล่ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าไม่จำเป็นต้องดึงธงแรกเสมอไปเห็นไหมผมมาช่วยไคโดเติมเลยเพราะถ้าหลังจากได้แล้วเนี่ยอุ้ย ปุ๊บ skill ถ้าจะไม่ผิดนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะสามารถ อะไรนะไคโดจะสามารถไปธงอื่นได้เขาน่าจะโดดนะ และหน้าที่ของเขาคือลบฮาคิลืมบอกคนที่เล่นบูบูอยู่ตอนนี้คือซาสกินะครับที่ติดอันดับ top แหละเนาะอ่ะผม skill 2เพื่อเด้งเลือดลดเลือดบิ๊กมัมนะครับเพื่อจะได้ฆ่าง่าย นั่นเองอันนี้เล็งผิดนะไม่มีอะไรเนี่ยจากนั้นก็บูบูเขาเป็นงานนะซาสกิ ถือว่าเป็นงานมากๆนะครับแต่เนื่องจากว่าซาสกิสู้เซโต้ไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปกันใช่ป่ะแต่ว่าแชงกันให้แล้ว และเดี๋ยวผมก็ไปตรงกลางเพื่อกันบิ๊กมัมอีกทีหนึ่งด้วย เนี่ยคือกันไปกันมาเห็นป่ะแต่ว่าที่แย่คือไม่มีสายวิ่งแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้ธง3ไปแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถูกครับโซโลค่า อันเนี้ยคือเกมเนี่ยกำลังโอเคเลยแต่เดี๋ยวมีจุดที่พลาดและมันกำลังจะเกิดหลังจากนี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวน่าจะไม่ผิดน่าจะผมตายก่อนมั้งและเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรกันดีๆนะอันนี้คือ อย่างที่บอกนะครับว่านี่แหละมันมีก็เลยเอามาให้ดูตอนนี้ผมก็รับมือเนาะเจอโซโลยังไงก็คงไม่รอดนะครับเนี่ยโซโลมาเล่นผมละ และอ่ะเนี่ยอันดับแรกแล้วโซโลมาช่วย เห็นไหมโซโลมาช่วย ชัดเจนนะทีนี้ตายคู่ ชัดเจนนะตายแน่นอนอ่ะอันนี้ผมน่าจะกันได้นิดหน่อยแต่โซโลก็ยังไม่ไปนะครับ อ่ะโซโลคือเขาน่าจะหวังดี ครับ อันนี้ผมฆ่าเปลอสนะครับเพื่อช่วยไคโดดึงธงนะครับ อันนี้ผมช่วยแล้วนะแล้วผมตายนะตาม step นะครับไคโดสามารถอะไรนะคือเขาว่างแล้วเขาจะไปธงอื่นได้ไงใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะฆ่าโซโลได้แล้วได้ก็ว่าไปเนาะ หลังจากนั้นผมดึงหมัดอันเนี้ยที่กำลังจะได้เห็นในอันดับต่อไปนะครับ คือเดี๋ยวดูที่ยามาโตะ ย้ำยามาโตะ เห็นอะไรไหมครับ แม่งเติมเกต สายวิ่งเติมเกตเคยเห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้พูดแต่ผมไม่เติมด้วยเหตุผลเพราะว่าบิ๊กมัมหรือคนอื่นไม่น่ามาและอีกฝ่ายไม่มีสายวิ่ง นะครับอันนี้ผมตัดเลือดให้เพื่อนนะแต่ก็ไม่โดนหลังจากนั้นก็คือการธงกลางไปเลยแต่มันยังไม่จบอันนี้ผมมาธงกลางนะครับเพื่อกันให้เลย อันนี้ยังไม่จบเหมือนกับที่ผมอธิบายไปเมื่อวานเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้ผมกันธงปกตินะใส่โล่กันธงเดี๋ยวคุณจะได้เห็นสิ่งต่างๆซึ่งเป็นยามาโตะ ตัวเดิมตัวเดียวกัน <laughs> ครับอันนี้ผมโดนบิ๊กมัมลบ buff นะเนี่ยเห็นยังยามาโตะมาช่วย เห็นปะ ยามาโตะมาช่วยอ่ะคือเขากลัวว่าผมจะเสียธง อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเป็นกรณีเนี้ย โล่อยู่แล้วอ่ะวิ่งไม่ต้องช่วย แต่ผมเลยวิ่งออกมาไงเพราะเห็นยามาโตะอยู่แล้วเห็นผมเห็นเขาอยากกันก็เลยปล่อย เนี่ยเห็นปะชัดเจนนะครับ สำหรับเกมที่3นะครับสองเกมแรกเนี่ยเป็นตัวอย่างของสายโล่ไปแล้วนะแต่เดี๋ยวผมจะเล่นแบบคือตรงๆก็เล่นแบบจริงๆจังๆนั่นแหละ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยนะครับสำหรับเกมนี้ก็เล่นไคโดอย่างที่บอกนะครับผมเล่นจะเป็นสไตล์นี้นะฮะแต่ว่าทีเนี้ยเราโดนอยู่2ตัวละคร นะครับก็คือในส่วนของยามาโตะอ่ะเดี๋ยวผม skill 2ถ้าจำไม่ผิดนะ skill 2เพื่อลบเกาะ อ่ะยังไม่ได้ทำเลยตายก่อนโอเคช่างมัน สำหรับเกมนี้นะครับต้องคุยก่อนนะว่าสำหรับเกมนี้คือคนเล่นเป็นงานนั่นเองคนเล่นเป็นงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับเห็นในส่วนของแม่ใหญ่ไหมคือเอาจริงๆอ่ะทั้งเกมถ้ามีคนเล่นเป็นงานอ่ะ2คนแล้วถ้าเป็นโล่ด้วยนะ สบายผมบอกเลยสบายโอกาสชนะนี่คือแทบจะ 80% ได้แล้วนะถ้าไม่โดนพลาดค่าทีเดียวโล่2ตัวนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมันเป็นจังหวะนะครับคือตอนนี้เหมือนกับเราสื่อสารกันไม่ได้ถูกไหมดังนั้นจริงๆอ่ะผมต้องอยู่บิ๊กมัมอ่ะต้องอยู่ข้างหลัง เอาตามปกติอะนะเห็นป่ะแต่บิ๊กมัมเขายังไม่ไปดังนั้นผมเลยอยู่ไม่ได้เนี่ยแล้วเหมือนเขาอยู่ข้างหลังแล้วเห็นป่ะเหมือนว่าจะเดินมาแล้วแต่คือมันคุยกันไม่ได้ไงมาเลยไอ้นี่กันไม่ได้ถูกป่ะอ่ะของเขาค้าให้เสร็จปุ๊บผมก็ยืนเลย คือผมพยายามเข้ามาอยู่แล้วไงอันนี้ผม skill 1เพื่อช่วยนะแต่ว่ามันโดนติดเกาะ โอเคหลังจากนั้นผมก็มายืนอยู่ตรงกลางไปเลยนะครับเนี่ยวนอยู่แถวเนี้ยอันนี้ช่วยแชงนะครับลบเกาะ อ่ะทีนี้บิ๊กมัมก็ไปอยู่ต่อแต่ว่าจริงๆเขาควรไปอยู่ธงเขานะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก จากนี้ผมก็เนี่ย อันเนี้ยเลยต้องการจะบอกครับว่าสายโล่จริงๆอ่ะไม่ต้องยืนคู่กันก็ได้อันนี้คือเจอคนเป็นงานเห็นป่ะบิ๊กมัมเริ่มส่งหัวใจมาแล้วแปลว่ารู้งานกันแล้วหมายความว่าจากเนี้ยผมอยู่แต่ไอที่มันพลาดอ่ะคือโซโล โอเคป่ะแม้ว่ามีคนเป็นงานแต่โซโลก็อาจพลาดได้อันนี้โดนคู่นะถ้าโซโลไม่คือโซโลเนี่ยไปยืนอยู่ธงหน้าบ้านเลยก็ได้เคลียร์ว่าเช่นแบบถ้าผมตายค่อยมาเติมหรือถ้าผมตายบิ๊กมัมตายงงป่ะถ้าผมตายปุ๊บบิ๊กมัมต้องมาอยู่แทนโซโลต้องมาอยู่ธง2อันนี้ผมยิงช่วยโซโลนะเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะแม้ว่าโดนเขาอย่างนี้ละ อันนี้รอแชง skill 1แล้วผมก็แทนอันนี้จังหวะถูกนะครับ เนี่ยตอนนี้จริงๆอ่ะไม่ต้องไปบูก็ได้เอากันตามตรงกันนะแต่เขาจะบูก็ปล่อย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยแล้วก็อยู่ไปส่วนบิ๊กมัมก็เห็นป่ะการแต่ธงเนี่ยคือเป็นงานผมก็เลยขอบคุณกลับไปเห็นป่ะเขาหัวใจมาผมก็ขอบคุณอ่ะคือมันเป็นงานแล้วไง2คนคือจบแม้ว่ามีอีกคนหนึ่งที่ไม่ค่อย <laughs> นั่นแหละเอาตามหน้างานแล้วกันยังไงก็เจอใน rank อ่ะเจอแน่นอนเจอทุก rank ด้วยครับ ส่วนตอนนี้คนไปลุมบิ๊กมัมกันหมดเพราะรู้ว่าเอาผมไม่ลง ก็เลยไปเอาที่บิ๊กมัมแทนเนี่ยจังหวะเนี้ยคือโซโลต้องไปช่วย นะครับเนี่ยจังหวะนี้เลยเนี่ยไปช่วยบิ๊กมัมได้เลยเนี่ยบิ๊กมัมตายแล้ว เห็นปะ แต่ว่ายังดีที่เวลามันจะหมดแล้วไงดังนั้นก็เลยไม่มีปัญหา ชัดเจนไหม เนี่ยหวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะอยากให้เห็นภาพกันว่าจริงๆอย่างเมื่อกี้โซโลอยู่ฐานรอเห็นป่ะถ้าบิ๊กมัมตายแทนก็ได้ผมตายแทนก็ได้ ก็เป็นประมาณนี้เนาะส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าผมพูดอะไรไปบ้างเกี่ยวกับการแชร์แต่ไม่มีคลิปนะก็ดูที่คลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้